Welcome back Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่การรีวิวระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศทางเรือที่ล้ำสมัยที่สุดตัวหนึ่งในยุคปัจจุบัน นั่นคือ ESSM Block II หรือชื่อเต็มว่า Evolved Sea Sparrow Missile รุ่นปรับปรุงขั้นสูงซึ่งมีชื่อเสียงด้านความแม่นยำ ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพในการป้องกันภัยจากอากาศที่ทันสมัยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของสงครามทางเรือยุคใหม่ ESSM Block II ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีความเร็วสูง เครื่องบินที่บินต่ำและเรือผิวน้ำที่มีความเร็วสูง จุดเด่นที่สุดของรุ่น Block II คือการใช้เรดาร์แบบ Active Homing ที่สามารถนำวิถีไปสู่เป้าหมายได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเรดาร์จากเรือแม่ตลอดเวลา จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ESSM เป็นโครงการพัฒนาร่วมในระดับนาโต ซึ่งหลายประเทศมีส่วนร่วมในการออกแบบและใช้งาน แต่รุ่น Block II เป็นการอัปเกรดอย่างแท้จริงโดยใช้ Dual Mode Seeker ที่รวมเรดาร์แบบกึ่ง Active และ Active เข้าด้วยกันควบคุมทิศทางได้แม่นยำมีพิสัยไกลขึ้นความเร็วเหนือแมทซีและสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้ผิวน้ำไปจนถึงระดับความสูงปานกลาง ตัวขีปนาวุธใช้ระบบควบคุมท้ายพร้อมกับมอเตอร์เชื้อเพลิงแข็ง และด้วยการออกแบบที่คล่องตัวมากขึ้น ESSM Block II สามารถรับมือได้กับภัยคุกคามหลายประเภทจากขีปนาวุธเครื่องบินไร้คนขับ จนถึงเรือเร็วทำให้กองทัพเรือสามารถลดความซับซ้อนของคลังขีปนาวุธลงได้ เพราะ ESSM สามารถใช้แทนขีปนาวุธเฉพาะทางได้หลายประเภท อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญคือ ESSM Block II สามารถบรรจุในระบบยิงแนวตั้งแบบ MK41 VLS ได้ถึง 4 นัดต่อช่อง ซึ่งหมายความว่าเรือรบสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนระบบยิง ช่วยประหยัดพื้นที่และลดต้นทุน อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบเรดาร์รบ Aegis และระบบควบคุมการรบที่ก้าวหน้าหลายประเภท ในประเทศไทยกองทัพเรือไทยได้เริ่มบูรณาการ ESSM Block II เข้ากับเรือฟริเกตและกำลังเตรียมใช้งานในเรือลำใหม่ร่วมพัฒนากับเกาหลีใต้และจีน โดยในปี 2026 ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้ผ่านการทดสอบจริงในอ่าวไทย และสามารถแสดงศักยภาพที่น่าประทับใจ ด้วยอัตราความสำเร็จในการสกัดเป้าหมายความเร็วสูงมากถึง 93% ในการจำลองการรบกับโดรนที่เลียนแบบขีปนาวุธต่อต้านเรือ ESSM Block II ถูกนำเข้ามาในไทยภายใต้โครงการ Foreign Military Sale FMS กับสหรัฐอเมริกาโดยรอบแรกได้รับมา 24 ลูกเพื่อทดลองใช้งาน และหลังจากประเมินผลเบื้องต้นกองทัพเรือไทยได้สั่งซื้อเพิ่มอีก 64 ลูกในช่วงปลายปี 2025 และส่งมอบครบในช่วงปี 2026 ติดตั้งกับเรือฟริเกตชั้นนเรศวรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ในด้านราคาขีปนาวุธ ESSM Block II มีราคาต่อลูกประมาณ 1.8 ล้านดอลลาร์หรือราว 66 ล้านบาทไทย ตามอัตราแลกเปลี่ยนปี 2026 การติดตั้งในระบบยิงแนวตั้งรวมถึงการอัปเกรดซอฟต์แวร์บนเรือ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมราว 120 ล้านบาทต่อเรือลำ ซึ่งถือว่าไม่สูงเมื่อเทียบกับขีปนาวุธระบบอื่นที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน เช่น RIM-162 SM-2 ที่มีต้นทุนต่อหน่วยสูงกว่ามาก และใช้พื้นที่มากขึ้น หากเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ESSM Block II ทำให้ไทยมีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีอย่างชัดเจน มาเลเซียยังใช้ระบบ Crotale NG บนเรือคาสตูรีคลาสซึ่งล้าสมัยอินโดนีเซียกำลังใช้งานระบบ LY-80 จากจีนแต่ยังมีข้อจำกัดด้านความแม่นยำ โดยเฉพาะในสถานการณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนเวียดนามแม้จะมองหาบุก M3 จากรัสเซียแต่ยังไม่สามารถทดสอบภาคสนามได้เต็มรูปแบบ ในปี 2026 ESSM Block II ถูกใช้ในแบบฝึกหัด Cobra Gold และประสบความสำเร็จในการยิงสกัดโดรนความเร็วเหนือเสียงที่บินต่ำเพียง 10 เมตรเหนือผิวน้ำจากการโจมตีจำลองที่มาจากหลายทิศทาง ขีปนาวุธสามารถสกัดเป้าหมายได้ภายในเวลา 18 วินาทีได้รับคำชมจากผู้สังเกตการณ์ของกองทัพเรือสหรัฐว่าเป็นตัวอย่างของระบบป้องกันแบบชั้นยอดที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีของ ESSM Block II ยังรองรับการอัปเดตข้อมูลขณะกำลังบินผ่าน Data Link แบบ 2 ทางช่วยให้ขีปนาวุธเปลี่ยนเป้าหมายหรือปรับวิถีได้ตามสถานการณ์จริง ซึ่งในการทดสอบของไทยในปี 2026 ขีปนาวุธสามารถล็อกเป้าหมายที่มีการหลบหลีกและปล่อยชาร์ฟได้อย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงระบบ AI บนขีปนาวุธที่สามารถวิเคราะห์และตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์ ในบริบทขององค์การรับมือกับโดรน ESSM Block II ยังสามารถสกัดการโจมตีแบบ swarm หรือโดรนกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบ Radar Seeker แบบ Active ที่สามารถจับเป้าหมายหลายทิศทาง และตอบสนองเร็วมากกองทัพเรือไทยจัดอันดับให้ ESSM Block II อยู่ในระดับสูงมากสำหรับประสิทธิภาพในการสกัด UAV ประเภท Class II และลูกระเบิดบินแบบ Loitering Munition จากมุมมองด้านต้นทุนและประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์ประเมินว่า ESSM Block II มีความคุ้มค่ามากกว่าระบบเก่าอย่าง sea sparrow ถึง 1.6 เท่าในแง่ของความสามารถในการยับยั้งภัยคุกคาม และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงก็ต่ำลงด้วย เนื่องจากการใช้ชิ้นส่วนร่วมกับระบบอื่นของกองทัพเรือไทยที่มีอยู่แล้ว ในข้อตกลงจัดซื้อปี 2026 ยังมีเงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย DTI โดยเฉพาะในส่วนของระบบทำความเย็น ซอฟต์แวร์นำวิถีและระบบควบคุมภายในเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาอาวุธในประเทศ ลดการพึ่งพาจากต่างชาติ อีกหนึ่งจุดแข็งสำคัญคือความสามารถในการรับมือกับการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ EW ซึ่งไทยได้ทดสอบโดยการปล่อยสัญญาณรบกวนและใช้ดีคอยขัดขวางการล็อกเป้าหมายแต่ ESSM Block II ก็ยังสามารถหาตำแหน่งเป้าหมายได้แม่นยำ เพราะมีระบบป้องกันการรบกวนแบบ ECCM และสามารถเปลี่ยนความถี่ได้อัตโนมัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปัจจุบันไทยมีแผนขยายการจัดซื้อเพิ่มเติมอีก 80 ลูกภายในปี 2027 ถึง 2028 และอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการติดตั้ง ESSM Block II บนเรือตรวจการใกล้ฝั่งและเรือคอร์เวตรุ่นใหม่ หากดำเนินการจริง ESSM จะกลายเป็นหัวใจหลักขององค์การป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพเรือไทยจนถึงปี 2030 และต่อไปในอนาคต กล่าวโดยสรุป ESSM Block II ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธรุ่นปรับปรุง แต่มันคือเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่ทำให้ไทยมีอำนาจในการป้องกันน่านน้ำในระดับสากล ด้วยความเร็วสูงความแม่นยำความยืดหยุ่น และความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลาย ESSM Block II จึงเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดและเหมาะกับยุทธศาสตร์ทะเลของประเทศไทยในยุคใหม่อย่างแท้จริง